ด่วนล่าสุดค่ะ แจ้งข่าวชาวนา 4 สิงหาคม 2564 ประชุมแล้ววันนี้ประกันราคาข้าว ค่าปลูกค่าเก็บเกี่ยวเสนอจ่ายรวดเดียว 20,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันนะคะ ในวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะคะ ซึ่งก็สำหรับข่าวสารพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ ก็เงียบๆหายไปนะคะ ตั้งแต่มีโควิด -19 ระบาดนะคะ ทางช่องก็พยายามติดตามข่าวสารให้อยู่เสมอนะคะ ในวันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาฝากแล้วนะคะ วันนี้มีการประชุมนะคะสำหรับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ มีการประชุมหารือเกี่ยวกับประกันราคาข้าวนะคะ ซึ่งมีการเสนอประเด็นถึง 7 เรื่องด้วยกันค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นนะคะ ก็เป็นข่าวดีทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆค่ะ ในวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ นายปราโมทเจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ก็ได้เปิดเผยว่าในวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีการหารือเกี่ยวกับราคาข้าวระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวค่ะ รวมทั้งประกันราคาข้าวด้วย ซึ่งทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยมีประเด็นเสนอถึง 7 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 นะคะ กำหนดราคาชนิดข้าวและจำนวนไร่ค่ะ โครงการประกันรายได้และค่าบริหารจัดการค่าเก็บเกี่ยว ขอเสนอโครงการประกันรายได้ปี 2564/65 ดังนี้ จะเพิ่มข้าวพื้นนุ่มนะคะ ได้แก่กข79กข43กข87 นะคะ ราคาประกัน 10,500 บาทต่อตันค่ะจำนวน 30 ไร่นะคะ ส่วนโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว หรือจำนำยุ้งฉางนั้นให้ตามหลักการเดิมนะคะ โดยมีค่าเก็บฝากตันละ 1,500 บาท ระยะเวลา 1 เดือน พร้อมชดเชยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งขอเสนอเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะคะ ก็สูงสุดครัวเรือนละ 20,000 บาทค่ะเรื่องที่2นะคะ เรื่องการดูแลพื้นที่เพาะปลูกพิเศษค่ะ พื้นที่ที่มีการเพาะปลูกชนิดข้าว ที่มีความสำคัญในตลาด เช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวพื้นนุ่มเพื่อบริโภคภายในประเทศและส่งออก ที่มีการร่วมกลุ่มแบบเข้มแข็งโดยภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วม หรือส่งเสริมสนับสนุนร่วมกับองค์กรชาวนา ในการเชื่อมโยงธุรกิจที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนการผลิต เพื่อเพิ่มวิธีการลดต้นทุน เช่น กลุ่มธุรกิจเตรียมดิน กลุ่มธุรกิจการบำรุงผลผลิต กลุ่มธุรกิจการเก็บเกี่ยวผลผลิต กลุ่มธุรกิจบริหารจัดการฟางข้าวและตอซังเป็นต้น เพื่อเป็นต้นแบบหรือนำร่อง โดยใช้กลุ่มองค์กรชาวนาเข้ามาดำเนินการร่วมกับภาครัฐ ทั้งกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ 3 เรื่องการลดต้นทุนในเรื่องวัสดุการเกษตรราคาค่าปุ๋ยค่ายาและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นฐานการเพาะปลูกให้ชาวนาได้เข้าถึงในราคาพิเศษ ถูกกว่าท้องตลาดหรือควรมีโครงการคนละครึ่ง 4 ในเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือเช่นรถดำนารถหยดข้าว ให้ชาวนาที่ซื้อผ่อนส่งระยะยาวโดยฟรีดอกเบี้ย และต้องมีคุณภาพดีราคาย่อมเยาหรือควรมีโครงการคนละครึ่งสำหรับช่วยชาวนาในการซื้อเครื่องจักรการเกษตรเป็นต้น 5 ปีนี้คาดว่าผลผลิตดีโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานในเรื่องข้าวหอมมะลิที่ราคาตกต่ำรวมถึงข้าวชนิดอื่นๆที่เพาะปลูกในฤดูกาลปี 2564/65 ควรเร่งหาตลาดรองรับและแก้ไขปัญหาการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ มิฉะนั้นจะเกิดปัญหากับผลผลิตที่กำลังจะออกสู่ตลาด หรือภาครัฐอาจจะต้องหาทางช่วยชดเชยค่าขนส่งให้ผู้ส่งออกข้าวบ้างบางส่วนที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ 6 เรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ตอบโจทย์ผลผลิตสูง 1,200 กิโลกรัมต่อไร่ขึ้นไป อายุ 110 วันถึง 120 วัน ต้นเตี้ยตอบโจทย์ตลาด โดยภาครัฐควรที่สนับสนุนจัดหาให้ชาวนาฟรี หรือในราคาพิเศษ และ 7 ข้อสุดท้ายขอให้ภาครัฐเร่งสนับสนุนการฉีดวัคซีนให้ผู้ที่อยู่ในห่วงโซ่การค้าข้าว ตั้งแต่ชาวนา โรงสีผู้ส่งออกและผู้ค้าข้าวภายในประเทศ ตลอดจนพนักงานขับรถขนส่ง และผู้ขนถ่ายสินค้า ในส่วนประเด็นรายละเอียดอื่นๆถ้ามีขอนำเสนอในที่ประชุมวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นี้ อย่างไรก็ตามชาวนาทั้งประเทศก็เตรียมรอฟังข่าวดีค่ะและนี่นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวนาชาวไร่นะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรผลการประชุมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางช่องก็จะรีบมาแจ้งความคืบหน้าให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านได้ฟังค่ะทั้งนี้นะคะสำหรับ7ข้อเสนอนะคะที่คุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะคะที่เสนอให้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พ่อแม่พี่น้องนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะเห็นด้วยกันหรือไม่นะคะก็สามารถคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเว้นระยะห่างนะคะก็ล้างมือบ่อยๆจิบน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะอย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นค่ะด้วยความเป็นห่วงจากทางช่องนะคะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ